ได้ค่ะว่าคันนี้ได้ส่วนลดไปตั้ง ห้าหมื่น แปลว่าจากปกติแล้วจากเกือบ สี่แสนห้าหมื่น เนาะตอนนี้ก็จะเหลือแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วความคุ้มค่ามันอยู่ที่ตรงไหน เดี๋ยวมาดูคำตอบกัน ซึ่งคันนี้เนี่ยคุ้มอย่างแรกเนี่ยตั้งแต่ดีไซน์เขาแล้วนะ ดีไซน์เขาเนี่ยจากรูปลักษณ์ภายนอกก็รู้ว่าสุดแกร่งเหลือเกินจากคันนี้นะคะ ด้วยกระจังหน้าด้วยของตกแต่งทุกอย่างซุ้มล้อดุมล้อทุกอย่างทำให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่จังเลยอะใช่ไหมเรายิ่งรถปีใหม่วิ่งน้อยด้วย แบบนี้แล้วเนี่ยคือโคตรเท่ เครื่องก็บอกอยู่ว่าเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี แต่ว่าได้ดันไป หก speed เลย ซึ่งจะบอกว่าเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี เนี่ยมันทำให้การประหยัดน้ำมันเนี่ยมากขึ้นไปอีก ถูกไหมคะ ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นของเดิมจากโรงงาน ไม่ว่าจะเรื่องสี ไม่ว่าจะเรื่องของตกแต่งใดๆ คุ้มนะว่าไป สี่ประตูด้วยในงบ สามแสน กว่าบาท มันมีที่ไหนอีก ถ้าเกิดว่าจะมีสักที่หนึ่งก็คงจะเป็นที่นี่แหละ แต่ต้องย้ำกันเหลือเกินว่าจีน่ามี Car Inspection ให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตัดแนวคิดที่ว่า เฮ้ย รถมันเป็นอะไรมาหรือเปล่า ทิ้งไปได้เลย รับประกันหลังการขายนานสูงสุดถึง สอง ปี พร้อมทั้งรับประกันเครื่องเกียร์อะไหล่ให้อีกประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการทั่วคัน โอ้โห โคตรจะเท่ ลืมไปเดี๋ยวไปเปิดห้องโดยสารให้ดูดีกว่า รับรองว่าถูกใจสายฟอร์ดสายซิ่งสายลุยแน่นอน อ่าเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องดีไซน์กันดีกว่า ฟอร์ดเนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่แบบเลื่องลือเล่าขานในเรื่องของการขับขี่สุดแกร่งทรงพลังมากๆเลยสำหรับฟอร์ดคันนี้สายลุยอ่ะน่าจะชอบฟอร์ดเพราะเขาโอ้โหได้ใจจริงๆนะสายลุยเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งงบดีด้วยนะคะคันนี้จะเป็นรถน้ำมันดีเซลนะคะรถเดิมๆนะเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดูกันสักนิดนึงดีกว่า legroom นี่เหลือเยอะนะอันนี้คือต้องขยับมานิดนึงด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันโอ้ติดตึมเลยสุดยอด อ่ะมาเช็คกันค่ะโอเคเปิดแอร์ละเดี๋ยวรอแอร์ทำงานนิดนึงเปิดแอร์โอเคแอร์เย็นเฉียบแอร์เย็นแบบฉ่ำเกียร์หก speed นะคะตามแจ้งเลยมีช่องเก็บเหรียญด้วยนะตรงนี้แล้วก็ใครที่เป็นสายแบบชาร์จแบตหรือว่าอยากชาร์จแบตในรถเนี่ยเราจะมีช่อง ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ให้แล้วก็ อี ยู เอ็กซ์ คอยต่อให้ด้วยการชาร์จแบตหรือว่าการต่อพ่วงโทรศัพท์เข้าเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายแต่ว่ายุคนี้มันเป็นยุคของเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อบลูทูธสำคัญนี่เลยนะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้กด media ไปได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโซนต่างๆแล้วก็ในเรื่องของการจัดโซนต่างๆเนี่ยเขาค่อนข้างออกแบบมาให้ได้ดีมากๆเลยคือเป็นสัดเป็นส่วนมากๆสวยนะว่าไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ step ตรงนี้กันต่อมีช่องให้ใส่แว่นตาด้วยนะคะบางคนอาจจะสายตาสั้นหรือว่าอยากจะใส่แว่นตากันแดดก็ตรงนี้ได้เลยตรงนี้มีเครื่องเสียงเล็กๆให้อยู่ตรงนี้ด้วยนิดนึงก็ surround ทั่วคันแน่นอนไฟส่องสว่างสองจุดค่ะนอกจากนี้แล้วมี book service นี่เห็นไหมกะอยู่แล้วเชียวว่าต้องมี book service ให้เต็มที่ไปเลยไหนเราลองเอาออกมาดูซิคือ book service อะเรียกได้ว่าจากที่ดูคือ เข้าใจความหนังสือที่ไม่ค่อยได้ใช้ไหมคะ เนี่ย เนี่ยนะคะ ตามการใช้งานแหละ แต่ว่าดูจากสภาพแล้วก็คือโอเคเลยนะ แทบไม่ได้ใช้เลย สวยเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็คือไม่ได้ต่างอะไรจากออกห้างป้ายแดงเลย แต่ว่าในงบที่ถูกกันแบบหลัดๆเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวจีน่าพาไปดูกันในห้องเครื่องกันดีกว่าเนาะ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะในเรื่องของห้องเครื่อง ป้า ภายในห้องเครื่อง โอ้เปิดมานี่มีโช้คอัพเลยนะ คุณผู้หญิงก็ขับได้นะ ถ้าใครที่แบบอยากเป็นสาวเท่อย่างนี้เนาะ สวยนะ แล้วคันนี้เนี่ยนอกจากนี้แล้วเนี่ยเราจะมาเช็คเรื่องของความใหม่ดีกว่า จุดแต้ม คิว ซี เม็ดอาร์คต่างๆ จากโรงงานยังอยู่ครบอยู่เลยนะคะ ก็คือสวยอะป้ายมกรับรองมาตรฐานพร้อมเลย แต่คันนี้เนี่ยย้ำเลย ถ้าพี่เป็นลูกค้าเก่าศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ พี่มาออกรถกับเราปุ๊บ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งแรกฟรีค่าแรงค่ะ เข้ามาหาเราได้เลย สิทธิพิเศษดีๆแบบนี้ยังไม่จบค่ะ เพราะรับประกันหลังการขายให้นานสูงสุดถึง สอง ปี พร้อมทั้งเดจีน่าประกันอะไหล่ให้ หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการนะคะ อยู่ทางไกลจีน่าส่งให้ฟรีนะคะ ขึ้นรถสไลด์อ่อนไปเลย หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวจีน่าเติมน้ำมันให้ด้วยนะคะ มีสองดีลเข้ามาคุยกันได้เลย อยากได้คูปองน้ำมัน หรือว่าอยากให้เราไปส่งถึงที่ได้ทั่วประเทศค่ะ นี่ แล้วคันนี้นะคะ ถูกใจแน่นอนกับรถยนต์คันนี้อ่ะสวยขนาดนี้แข็งแกร่งขนาดนี้นะคะ ถ้าพร้อมจะเป็นเจ้าของก็มาหาจีน่าได้ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ หรือ add บ้านเขียวไปก็ได้ add บ้านฟ้าไปก็ได้นะคะ แล้วคุณล่ะถูกใจรถยนต์ลำไหนเป็นพิเศษ ถ้าถูกใจก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างเลยค่ะ